กราบสบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับผม มาอัปเดตบรรยากาศสวนจตุจักรพี่น้อง โอ้โห ลมเย็นสบายมากๆ นะครับ มานั่งลมชมวิวนะครับผม ไปทุกคนรับชมเลยครับผม ตอนนี้นะครับผม ผู้คนนะครับมานั่งเล่นลมชมวิวนะครับผม ก็จะเป็นเวลาดีๆ นะครับผม เป็นวันอาทิตย์ก็ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ก็มาตากลมแบบอยู่ในต้นไม้นะครับผม เย็นดีมากๆ ครับผม ไปทุกคน ไปรับชมเลยจ้า ตอนนี้นะครับผม บ่าวปีเตอร์กะมาเก็บภาพบรรยากาศตอนบ่าย 3 โมงนะครับผม ก็มีแรงงานพี่น้องชาวพม่านะครับผม ก็หลายๆ นะครับผม มานั่งเล่นนะครับ มาลมชมบรรยากาศนี้นะครับ โอ้โห พากันนอนกันนะครับผม ป๊าด อยู่นี่บรรยากาศดีมากๆ ครับ มาตากลมกันนะครับเนาะ โอ้ เห็นบ่ทุกคน พากันนั่งริมน้ำเลยพี่น้อง เพราะมันเย็นดีนะครับผม ว้าว เล่นมาเที่ยวมาชมบรรยากาศนี้นะครับผม โอ้โห คึกคักเลยครับผม เห็นบ่ ว้าว รอบๆ เลยครับผม ฝั่งโน้นพากันถ่ายรูปกันนะครับผม ยกใหญ่เลยครับผม เห็นไหมทุกคน โอ้โห ฝั่งโน้นจะเป็นสีสันมากๆ เป็นดอกดาวเรือง กำลังเป็นดอกที่สวยงามที่สุดนะครับ ว้าว
ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ย ลมดีมากๆ เลยทุกคน ตอนนี้นะครับนะ บ่าวปีเตอร์ก็ตามหากระรอกอยู่เนาะ ยังไม่เจอเลยครับผม ไม่รู้ว่ากระรอกอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้รับชมน้ำก่อนนะครับเนาะ ตาม ไม่ว่าพี่น้องทุกๆ ท่านเนาะ มาเที่ยวชมพี่น้อง กระรอกบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย หรือประมาณช่วงค่ำๆ หรือเปล่านะ นี่พากันนั่งเย็นสบายๆ เลยทุกคนเลย หากระรอกบ่เห็นเลยครับ ก็มีสาวๆ เนาะ มานั่งเล่นนี่นะครับผม ปกติจะเจอน้องกระรอกนะครับผม วันนี้ไม่เจอเลยครับ โอ้โห เพราะว่าสวนจตุจักรมาทำความสะอาดนะครับ โอ้ ก็มีรถมาเก็บทุกชั่วโมงเลยครับผม ไหมทุกคน ก็ทุกชั่วโมงเนาะ กลับมาเก็บขยะที่นี่นะครับผม โอ้โห ว้าว บรรยากาศนี่นะครับผม เห็นไหมทุกคน อันนี้คือ เพราะอะไรว่าสวนจตุจักรแต่ละสวนสาธารณะมีแต่สะอาดสะอ้างและสวยงามเนาะ ก็เพราะว่ามีพนักงานเนาะมาทำความสะอาดนะครับ ทุกวันเลยครับผม โอ้โห ทุกคน เพราะว่าสถานที่สวนสาธารณะนี่จะมีกล้องวงจรปิดพี่น้องทุกจุดทุกมุมเลยนะครับผมนะ ถ้าใครทำผิดแบบผิดกฎหมายก็จะโดนเลยนะครับ โดนทันทีเลยครับผม เห็นไหม โอ้โห แบบพากันนั่งเล่นชิลๆ ทุกคน นี่ครับ เป็นสวนที่สวยงามมากๆ ครับผม นี่ตากนอนลมพี่น้อง ตากลมชมวิวนะครับ โอ้ โอ้โห ลมเย็นมา ลมมาแล้วครับ เย็นมากๆ เลยครับผม ว้าว บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สวยงามจริงๆ นะครับผม อันนี้จะเป็นตึก BTS นะครับ เห็นไหมทุกคน อันนี้จะเป็นตึก BTS นะครับ ว้าว ใหญ่มากทุกคนเลย โอ้โห สุดยอดเลยครับ มื้อนี้บ่าวปีเตอร์ตามหาน้องกระรอกไม่เจอเลยนะครับผม อ๋อ สวยงามจริงๆ นะครับผม สวนจตุจักร โอ้โห บรรยากาศตอนกลางวัน แจ่มมากเลยครับผม ก็มีผู้คนมานอนเล่นแบบชิลๆ นะครับเนาะ นั่งเล่นนะครับผม นั่งกินลมชมวิวนะครับผม โอ้โห นี่พากันนอนเล่นนะครับ บรรยากาศได้ใจจริงๆ ครับ ว้าว ฝั่งโน้นนะครับผม พากันถ่ายรูป ว้าว บรรยากาศสวยงามจริงๆ ทุกคน คุณพากันออกกำลังกายนะครับผม เห็นไหม ฝั่งโน้นนะครับ โอ้โห เต้นออกกำลังกายกันนะครับ เพราะว่าพาครอบครัวและมีความสุขมากๆ ครับผม ว้าว ฝั่งนู้นก็จะเป็นสถานี BTS นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานกันนะครับผม โอ้โห นั่งลมชมวิวกันนะครับผม ว้าว เห็นไหมทุกคน มีปลาด้วยนะครับ ครึ้มๆ แล้วครับ สุดยอดจริงๆ ทุกคน วิวสวยงามมากๆ เลยครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน บ่าวปีเตอร์กะย่างนี่กะ โอ้โห ย่างรอบๆ น้ำ แม่น้ำเลยนะครับผม ป๊าด ตอนนี้กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆ นะครับผม ป๊าด พากันนั่งลมชมวิวกันครับ เห็นไหมทุกคน กำลังถ่ายรูปกันอยู่นี่นะครับ โอ้โห ว้าว พากันถ่ายรูปกันทุกคน นี่พากันถ่ายรูปกันนะครับ นี่พากันเต้นเลยทุกคน ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เพราะว่าดอกดาวเรืองนะครับผม กำลังขึ้นสวย ดอกงามๆ พี่น้องครับผม อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับผม ดอกกุหลาบ ดอกดาวเรืองนะ แต่ก็มีดอกกุหลาบด้วยนะครับผม นี่สวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับผม นี่มีสาวๆ มาถ่ายรูปกันนะครับเนาะ
ประกาศจากสำนักงานสวนสาธารณะจตุจักร เรียนท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน 6 ขอไข่ ททหาร 7353 กรุงเทพมหานคร กรุณามาที่รถของท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ป๋าปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆ และ FC ทุกท่านนะครับผม มาเบิ่งน้องๆ ก็เข้ามาเต้นออกกำลังกาย แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม ครับ